สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องออนไลน์สายชิวนะครับ ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการขายของ เอ่อไปบนเว็บไซต์ eBay เป็นหลักนะครับ วันนี้ก็จะมีอะไรที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็คือวิธีการหาสินค้าประมูลนะครับผม อ่าทำไมเราต้องลงสินค้าประมูลนะครับ เพื่อที่จะแบบ เอ่อการประมูลสินค้าบนเว็บไซต์ eBay นะครับ มันก็จะมีแบบคือเอ่อจะมีการคือตั้งเวลา สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วันอะไรประมาณนี้ครับ คือผม เอ่อจำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่คือจะมีประมาณนี้แหละครับนะ แต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ยผมจะตั้งประมูลไว้ที่ เจ็ด วันนะครับ เพื่อที่จะ วันแรกๆเอ่อวันสุดท้ายเนี่ยเอ่อ สินค้าของเราครับจะขึ้นไปอยู่บนหน้าแรกของบนเว็บไซต์ eBay ใช่ไหมแล้วก็เมื่อลูกค้ากดเข้าไปดูสินค้าประมูลแล้วก็อาจจะแบบคือเข้าไปดูสินค้าอื่นๆของเราด้วยอะไรประมาณนี้ครับ จะทำให้ร้านของเราขึ้นไปอยู่หน้าแรกบนเว็บไซต์ eBay นะครับ หลักการประมูลของผมนะครับ คือ ไม่ได้ประมูลแบบว่าคือที่เพื่อที่จะเอากำไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะประมูลให้แบบคือได้ราคาสูงๆนะครับ หลักการประมูลของผมก็มีแค่ว่า คือให้ ให้ร้านของเราไปอยู่หน้าแรกของ eBay ทุกวันแค่นี้เองเลยนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่ต้องการที่แบบอยากจะหาสินค้าประมูลแล้วได้กำไรสูงๆนะครับ ก็สามารถกดปิดได้เลยนะครับนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้จะไม่ตรงตามจุดประสงค์ของเพื่อนๆนะครับผม จุดประสงค์ของ วิดีโอนี้ก็คือหาสินค้าประมูลที่ นะครับ เพื่อที่จะ เอาร้านขึ้นไปอยู่บนหน้าแรกของบนเว็บไซต์ eBay นะพูดวนไปวนมาทำไมวะเนี่ยกู เอออ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า วิธีการหาสินค้าประมูลของผมเนี่ยจะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะครับผม นะ ก็นี่นะครับ คือเป็นรหัสร้านค้าของผมนะ แล้วสินค้าประมูลเนี่ย คือโอเค มันไม่ขึ้นละ มันไม่มีละ นะครับ ผมผมมากดเนี่ยครับ คืออันโซเนาะนะครับ อันโซคือเวลาสินค้าประมูลเมื่อครบเจ็ดวันแล้วครับ เมื่อครบกำหนดเวลาที่เรากำหนดแล้ว มันก็จะตกมาที่อันโซนะครับผมเราผมก็จะเอา release ขึ้นไปใหม่แต่นะครับ เอ่อบางครั้งอะครับเขาจะให้กดแบบว่าในในการลงสินค้าเขาจะให้แบบมีการ auto delete นะครับ ก็คือเราไม่ต้องมาไอ้นี่เองแต่ว่าอ่ะผมต้องการแบบคือต้องมาการเช็คมามาเช็คดูด้วยว่าเอออะไรขายออกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะได้คือเราจะได้แบบมาเปิดร้านด้วยอะไรด้วยนะครับผมคือบังคับตัวเองให้มาเปิดร้านด้วยนะครับผมนะ วิธีการของผมนะครับก็จะคล้ายๆกับการสินหาสินค้าขายดีนะครับ ก็คือ จะไม่ ไม่เจาะจงว่าเป็นสินค้าอะไร ซะทีเดียวนะครับ ผมใช้ keyword ที่แบบใช้ keyword ที่เป็นลักษณะ ไม่เจาะจงว่าเป็นสินค้าอะไร เช่นสมมุติว่า ประมูลเป็นพระเครื่องอย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับจะต้องมีนะครับมี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสินค้าอยู่ในใจอยู่แล้วว่าสิเพื่อนๆอยากจะต้องการประมูลสินค้าอะไรประเภทไหน นะอืม นะครับผมผมก็จะเข้ามานี้ครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะ ใช้ keyword ว่าอ่ะ เช่นคำว่าอ่ะมหารวยอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็อ่ะ แล้วก็ดูครับว่าเสร็จแล้วก็ อืมผมขออนุญาตหยิบเครื่องทุ่นแรงก่อนนี่นี่เครื่องทุ่นแรงผม นะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่สี่ดาวขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เออภายในประเทศอยู่ใน ปาบ นะครับผมผมก็จะเลือกภายในประเทศเนาะเสร็จแล้วผมก็เลือกอ่าราคาที่มันถูกครับนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ อ่าแปดสิบเก้าบาทนะครับผมผมก็คลิกเข้าไปดู นะครับเออเข้าไปดูว่าเขามีสต็อกเยอะไหม นะเนี่ยโอ้โหมีสต็อกเท่านี้เลยอ่าแสดงว่าสินค้าคือเราสามารถประมูลได้เรื่อยๆนะ นะประมูลได้เรื่อยๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ หรือไม่ใครที่แบบคือเอ่อจะเป็นลักษณะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสร้อยข้อมือก็ได้นะครับเป็นพวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่า อ่า ใช้ keyword ว่าอะไรดี อ่าประจำวันเกิด เนี่ย เนี่ยก็ใช้ keyword ประมาณนี้นะครับ ไม่เจาะจงว่าเป็นสินค้าจนมากจนเกินไปนะครับผมอ่ะ สมมุตินะอ่าอันนี้อันนี้ผมได้แล้วเนาะหนึ่งชิ้น นะครับผมโหจะไปประมูลร้านค้าผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเออ นะอยากจะแบบคือแบบลงแบบง่ายๆเลยอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ ลองหาดู นะครับผมพวกเจอก็จะมีพวกแหวนเนี่ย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 อย่างเงี้ยก็คือแบบ ที่ที่เขามันมีแบบมีลักษณะหลายๆสไตล์ครับ แล้วเราก็ใช้ ใช้เอ่อเรียกว่าอะไรนะ อ่ะผมลืมไปต้องมากดสี่ดาวก่อนของผมนะสำหรับเทคนิคของผมนะก็คือมากดสี่ดาวแล้วก็ภายในประเทศ นะครับผม อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ถ้าเกิดใครได้เออเจอแหวนหรือว่าเจออะไรเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นสีอย่างเงี้ยนะสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าถ้าเกิดราคาไม่แพงมากเราก็ตั้งราคาประมูลนะครับผมแล้วก็ อ่าแล้วเข้าไปดูว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้าองค์ก็จะเลือกสินค้าที่แบบ เป็นลักษณะคือไม่ใหญ่มากนะครับองค์ไม่ใหญ่มากก็ดูขนาดของเขาเนาะ ว่าเออน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตั้งสินค้าราคาประมูลไม่ให้ขาดทุนนะครับแล้วก็บวกเขาเรียกว่าอะไรนะบวกราคาค่าขนส่งเข้าไปด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชำนาญในการบวกราคาค่าขนส่งตั้งราคาค่าขนส่งก็ บวกราคา เข้าไปในสินค้าประมูลเลยก็ได้คือ อันนี้ผมก็บอกว่าคือผม ประมูลเพื่อที่จะให้สินค้าขึ้นไปอยู่บนหน้าแรกของบนเว็บไซต์ eBay เฉยๆไม่ต้องการที่จะประมูลเพราะฉะนั้นผมจะไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้นคือขายได้ก็ขาย ถ้ามีลูกค้าประมูลมาได้ก็ขายก็ส่งไปนะครับแล้ววิธีการโดยมากผมก็จะสั่งสินค้าครับพอมีลูกค้าประมูลผมก็จะส่ง ไปที่บริษัทขนส่งเลยก็คือ Fast Ship นะครับถ้าเป็นอ่าเป็นลักษณะ ลูกค้าในสหรัฐอเมริกาก็จะส่ง ยู เอส พี เอส มันก็จะถูกกว่าไปรษณีย์ไทยเนาะก็ประมาณนี้ครับก็ดูน้ำหนักเขาก็คำนวณให้ดีๆนะครับผมก็ วิธีการคำนวณค่าขนส่งอะไรค่าสินค้าก็ ก็จะอยู่ก็มีมีมีผู้แชร์หลายๆท่านนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับแล้วก็เลือกนะครับเลือกวิธีการให้เหมาะกับจริตเหมาะกับ เพื่อนๆเองนะครับผม วิธีการเลือกสินค้าประมูลของผมนะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็ก็เอาไปลงสินค้านะครับก็ วิธีการลงก็คือเนี่ยครับก็คือก๊อปเอาไปวาง แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดคำที่มันไม่เหมาะสมออกนะครับผมแล้วก็ไปวางได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากไปก็ขอให้เพื่อนๆนะครับนะครับ คือใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับ จริงๆผมไม่อยากพูดประโยคนี้เลย เพราะว่า เพราะว่าผมผมเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบบังคับใครนะครับ คือใครอยากจะกดไลค์ก็กดไลค์ ใครอยากจะกดแชร์กดอะไรก็เชิญตามสบายได้เลยนะครับ จริงๆไม่อยากจะพูดประโยคนี้ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าคือ YouTube YouTube นะครับ คือถ้าเกิดพูดประโยคนี้แล้วเขาจะมีแบบอะไรนะ มีแบบกระพริบกระพริบตรงที่แบบกดไลค์กดแชร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เออ ก็พูดซะหน่อยนะครับผมนะครับ ก็ก่อนจะจากไปก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยขายข่าวขายของปังๆด้วยกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ